ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
ได้อายุ ผู้ถูกไหว้ ได้ความเคารพ การพนมมือนี่เป็นการเคารพกันนะ แล้วความเคารพนี่คืออะไรรู้ไหม ยกย่องคุณงามความดี บ้าน ลูกไม่เคารพพ่อเคารพแม่จะเป็นยังไง โรงเรียนไม่เคารพครูบาอาจารย์จะเป็นยังไง ชาติบ้านเมืองไม่เคารพสถาบันจะเป็นยังไง ลาวเขมรสูญสิ้นหมดแล้วเพราะเราอยู่ด้วยกันไม่เคารพกันหลวงพ่อสองรูปยืนอยู่ทางด้านหน้าต้องได้ความเคารพและหลวงพ่อก็จะได้ให้เกียรติ ให้เกียรติพวกเรา แล้วพวกเราก็ต้องเคารพหลวงพ่อทั้งสองรูปแล้วหลวงพ่อก็ต้องให้เกียรติให้เกียรติหมายความว่าอะไรสัญญาเลยจะไม่ดุไม่ด่ายืนตัวตรงไม่มีแล้วหลวงพ่อไม่พูดเดี๋ยวหลวงพ่อไม่พูด ไม่พูดเป็นประการทั้งปวงที่สองนี้อาจารย์โกโก้แล้วก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์อ้วนนี่อาจารย์อ้วนโอ้ยเดี๋ยวจะได้เจอกับอาจารย์อ้วนหรือเรียกว่าครูอ้วนนะขอเสียงตบมือต้อนรับอาจารย์อ้วนหน่อยนะ นะ แล้วที่สำคัญวันนี้พิเศษมาก มีพี่ๆสองคนจากที่วัดสะเกษใครเคยไปที่วัดสะเกษไหมมาเก็บภาพการอบรมของพวกเราเพราะฉะนั้นทำภาพให้มันสวยๆนั่งตัวตรงๆนะลูกนะอ่านั่งตัวตรงๆโอเคเรียบร้อยน่ารักมากนะไหนทำท่าดอกบัวบานเหมือนพี่พระอาจารย์ดูซิดอกบัวบานทำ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 พาเด็กทำ ตื่นหรือยัง <laughs> ทำสวยๆท่าน ทำสวยๆยกขึ้นสูงๆประมาณนี้ดอกบัวบานลูกบอกดอกบัวบาน หนูลูก สวยๆลูก หนูทำดีๆหนูถึงจะทำสภาพแบบนี้ลูก ยืนตัวตรงๆทำอะไร ทำช้าๆค่อยๆทำมันจะเร็ว ฟัง ทำอะไร ทำช้าๆค่อยๆทำ มันจะเร็ว เข้าใจไหม ทำอะไร ทำทีละอย่าง ทำช้าๆค่อยๆทำมันจะ เร็ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอ่านหนังสือไปด้วยแล้วฟังเพลงไปด้วยแล้วมันจะรู้เรื่อง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอ่านหนังสือไปด้วยแล้วฟังเพลงไปด้วยแล้วมันจะรู้เรื่องทำอะไร ทำช้าๆค่อยๆทำมันจะเร็วดอกบัวบาน หนึ่ง ตามเสียงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบมันคือท่าไหน นะมันท่าไหน ยืดตรงตรง ดอกบัวบานหมายความว่าต่อจากนี้ให้ตั้งใจนะดอกบัวบาน ดอกเอ๋ย ว่าตามดอกเอ๋ย ดอกบัว เจ้าบาน สดใส บัวบาน ในใจ ผ่องใส รุ่งอรุณ รับบุญ ตั้งใจฟัง เด็กคนไหนที่มีบุญดูไม่ยากเด็กคนนั้นจะนั่งตัวตรง เด็กคนไหน บุญญาวาสนาไม่มี มองไปจะรู้เลยนั่งหลังงอ แล้วก็ คุยคนโน้นคุยคนนี้คนนี้บุญน้อยวาสนาจะไม่ค่อยมีนะวาสนาจะไม่ค่อยมีคนไหนมีบุญคนนั้นตั้งตั้งกายตรงนั่งตัวตรงเลย ถ้าได้ยินคำว่าสะอาดมือตีที่หัวเข่าทั้งสองข้างทั้งหมดสะอาด สะอาด ดอกบัวบาน ดอกเอ๋ย ดอกบัว เจ้าบาน สดใส บัวบาน ในใจ ผ่องใส รุ่งอรุณ รับบุญ ตั้งใจฟัง หนึ่งคนที่นั่งหลังงอจะต้องตอบคำถามนี้ วันนี้ มาอบรมเนี่ย โอเคแหละเรามาอบรมคำถาม อบรมเพื่อ เพื่อ หนึ่งคนที่นั่งหลังงอ เพื่อ เนี่ยมาอบรมเนี่ยมามา มาอบรมเนี่ยมาเพื่ออะไรอ่ะจริงโหล เนี่ยเนี่ยมานั่งมานั่งฟังทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย เนี่ยอยากมาไหม ถามว่าอยากมาไหม ฮะ มันไม่อยากมามันน่าเบื่อใช่ไหม น่าเบื่อใช่ไหม น่าเบื่อไหมมาอบรมกับเราเนี่ยน่าเบื่อไหม เบื่อไหม ใคร ใครจะไปเข้าห้องน้ำอีก ใคร มานี่เลยลูกมามาเนี่ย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  มา ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันเนี้ย ยืนยืน ยืนอ่ะยืนตั้งแถวยืนตั้งแถว อ่ะยืนตั้งแถว มายืนตั้งแถว ตั้งแถว อ่ะยืนตั้งแถว มือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่ะขอเสียงตบมือต้อนรับพวกที่จะออกมาเต้นให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว ยืนยืนยืนห้ามเข้าไปเด็ดขาด ยืนมองหน้ามองมองเพื่อนไป ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอาละทุกคนหันหน้าไปหาเพื่อน หลวงพ่อมีเพลงเพลงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สะอาดทั้งหมดสะอาด สะอาด อาจารย์คงก็ คุยกับครูดูนะเผื่อจะได้พักเบรกต่ออาจารย์คงสิ อาจารย์คงพักเบรก คงจะไม่ได้พักแล้วผมดูสภาพแล้วไม่น่าปล่อย ดูดูแล้วไม่น่าไม่น่าปล่อย คาถามหาจักรพรรดิบ้างยกมือขึ้น โอ้ มามาขึ้นขึ้นขึ้นมาหาอาจารย์หน่อยเร็วมานี่มานี่มานี่ตบมือให้หน่อยเร็วตบมือให้หน่อยนะ โอ้ ตบมือให้ ครั้งหน่อยสุดยอดมาก คำว่าสะอาด สะอาด สะอาด
สวดกับแม่บ่อย
อ่าสวดกับแม่บ่อยและแม่สวดอยู่เป็นประจำถูกต้องไหม
แต่ก่อนนะครับ
แต่ก่อนแม่สวดอยู่เป็นประจำแล้วหนูรู้ไหมว่าคาถานี้เป็นคาถาที่ดีมาก เด็กคนไหนสวดอยู่เป็นประจำจะแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนจะเจอแต่คนดีคนมีเมตตาคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเราคนไม่ดีจะออกไป หนูจะต้องมีคาถาประจำกายของหนู ให้สวดเช้าเย็นทุกวันตบมือให้หนูคนนี้หน่อย อ่าพนมมือใหม่อีกรอบนึง อ่า ยืดตัวตรงๆนะโม พุทธายะเอาดังๆพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม ชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถ รัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิเนี่ยท่องทำนองก็จะเป็นประมาณนี้ สวดพร้อมกัน ดังๆหนึ่งสองสาม นะ โม เออดีดี รัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะ พุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม ชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถ รัง อหังวันทา มิทุระโต อหังวันทา มิทาตุโย อหังวันทา มิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิโอ้ สามสี่คน